ສະນັ້ນ ມັນຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວວ່າຊິບໍ່ໃຊ້ຂອງ ມາຈາກຕ່າງປະເທດ ເປັນຫຍັງ ມັນຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້ ເພາະເຮົາໃຊ້ມາແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ ເຮົາຊິນກັບໂຕນີ້ ສິນຄ້າໂຕນີ້ເຮົາຊິນ ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา Channel ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາຊິມາເວົ້າກັນວ່າເປັນຫຍັງຄົນລາວເຮົາຈຶ່ງນິຍົມມັກໃຊ້ຂອງໄທເນາະ ແຕ່ກໍບອກໄວ້ກ່ອນເດີ ນີ້ເປັນຄວາມຄິດສ່ວນຕົວຂອງຂ້ອຍເອງເນາະ ແລ້ວກໍເປັນຄວາມຮູ້ສຶກວ່າເປັນຫຍັງຂ້ອຍຈຶ່ງໃຊ້ຂອງໄທເນາະ ແຕ່ກ່ອນຈະໄປຟັງນັ້ນ ຢ່າລືມກົດ Subscribe ກົດຕິดตามເປັນກຳລັງໃຈຊ່ອງบ่าวนา Channel ໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕ້ອງບອກໄວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະວ່າ คนลาว ประมาณ 7 80 90% นี่สิใช้แต่ สินค้าไทยเนาะ บ่ว่าแต่สินค้าไทยนะพี่น้อง สื่อก็ยังเป็นสื่อไทย ยกตัวอย่างแบบโทรทัศน์ วิทยุ โทรศัพท์จังซี่นะ ขนาดในจอโทรศัพท์แท้ๆนี่นะ พวกสื่อเลขเมนูทั้งหลายนี่ก็เป็นภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนนี่แฮงคัก แต่ก่อนนี่มีแต่ไทย ลาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โทรทัศน์ทีวี ดาราไทยบ่ฮู้จักบ่ทุกคน บัดดาราลาวฮู้จักบ่ บ่ฮู้จัก เพราะหยัง เฮาเสพสื่อไทย เด็กน้อยเกิดมาบ่พอ 4 5 6 ปีเว้าภาษาไทยได้ เพราะหยัง เฮาเสพสื่อไทยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ ช่วงนี้เนาะ ในประเทศลาวก็สิมีแบบว่าเงินมันเฟ้อแฮงเนาะ แล้วบัดนี้ ทางลาวเฮาก็แบบว่า แบบอยากให้ใช้แต่ผลิตภัณฑ์ในลาวจังซี่นะพี่น้อง แบบ ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ในลาว เพราะว่ามันสิได้เงิน เฮาสิได้แบบว่าแข็งค่าหรือเฟ้อบ่ ให้พ้นจากการเฟ้อนะ เพราะเดี๋ยวนี้ 1,000 ก็ 1,000 บาทไทยนี่ก็ ตีเป็นเงินลาวนี่ ห้วย หลายแสนเติบเนาะ 4-5 แสนเนาะ บัดนี้ ข้อยสิเว้าเนาะว่า ตั้งแต่ข้อยเกิดมานี่ ตั้งแต่เกิดใหญ่มาจนอายุ 20 กว่าปีนี่ ข้อยก็ใช้แต่ของไทยนี่เนาะ น้อยนัก ข้อยจำได้สินค้าที่เฮาใช้ สินค้าลาวที่ใช้ก็คือเกลือไอโอดีน ข้อยใส่เกลือเนาะ เว้าถึงอะนะ นอกพวกน้ำปอกน้ำปลา พวกแป้งนอกแป้งนัว นู่นนี่นั่น เป็นของไทยเบิดพี่น้อง เนาะ เว้าถึงว่าเครื่องใช้ประจำวันในเฮือนนั่นนะ ก็เคาะก็คุก็คือก็คิดว่ามีแต่ของไทยเบิด เนาะ เพราะหยัง เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีโรงงานผลิตเนาะ แล้วบัดนี้ ยกตัวอย่างแล้ว สินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยเนาะ อันนี้ที่ข้อยคิดได้เด้อ หนึ่งนี่ก็สิเป็นแบบพวกความสวยความงาม สองนี่ก็สิเป็นพวกเครื่องสำอาง สามนี่สิเป็นแบบว่า อาหารสำเร็จรูป บ่ว่าสิเป็นพวกขนมขบเคี้ยว ปลากระปอก ปลากระป๋อง มาหมอกมาม่าจังซี่นะ แล้วก็พวกสี่นี่ก็เป็นพวกวัสดุต่างๆ ที่ใช้ในครัวเรือนน่ะนะ แบบใช้ชีวิตประจำวันน่ะ ไอ้เครื่องใช้ของสอยต่างๆ นับแต่เกิบนะ ว่าง่ายซะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็เป็นวัสดุการก่อสร้างเนาะ ว่าสิเป็นพวกเหล็กกล้า พวก นู่นนี่นั่น พวกตอก พวกซี พวกปอก พวกปูนจังซี่นะ ก็นำเข้าจากประเทศไทยเบิดเลย แล้วก็ มีเฟอร์นิเจอร์ พวกตกแต่งเฮือนนี่ก็นำเข้าจากประเทศไทยเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้น มันหลีกเลี่ยงบ่ได้อยู่แล้วว่าสิบ่ใช้ของไทย สิบ่ใช้ของ มาจากต่างประเทศ เพราะหยัง มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ เพราะเฮาใช้มาแต่น้อยจนใหญ่ เฮาชินกับโตนี้ สินค้าโตนี้ เฮาชินนี่ว่า โอ้ แฟ้บโตนี้เฮาเคยใช้ ซี้นะ แต่ก็เป็นเรื่องดี ที่ทางการลาวเฮาให้นิยมแบบว่าให้แบบว่ารณรงค์ให้ใส่ผลิตภัณฑ์ลาว มันเป็นความคิดที่ดีเลยพี่น้องข้อยก็ชมเชยแต่ข้อยก็โอเคแล้วเพราะหยัง ข้อยก็เคยคิดได้ตอนข้อยใหญ่มาแบบ เป็นหยังเด้คงสินค้าเฮาคือบ่มีคือประเทศเขาแบบ ไปซื้อแพบก็มีแต่ตัวภาษาไทยไปซื้อหยังก็มีแต่ตัวภาษาไทย ของลาวแทบสิบ่มีเลยนะพี่น้อง อาจสิมีเนาะบางคนสิว่าเอ้ยก็มีแต่เจ้าบ่ใช้ มีแต่ในเมืองนะพี่น้องบางครั้งนะ สินค้าลาวแท้ๆเด้อข้อยคิดได้เนาะ1เบียร์ลาว2เป๊ปซี่3บุหรี่ยาสูบนี่นะ แล้วก็สินค้าลาวพวกเราคอกเราค้าเมืองคงนี่บ่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์หยังที่แบบว่าข้อยยังบ่เห็นแบบมันกิจจลักษณะนะพี่น้องเห็นแต่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอาที่เห็นในนี้แบบพวกน้ำอารมณ์นี่เป็นคนลาวอยู่ บุหรี่สินะพอยัง คนลาวนี่ ใส่คำว่าเสพติดสินค้าไทยแล้วเนาะ ทุกอย่างมันต้องเป็นของไทยเพราะยัง บอกกันตรงๆเลยเฮาคิดว่าคนไทยมีมาตรฐาน แบบมาตรฐานน่ะนะแบบว่า เฮาแบบว่าเฮาคิดว่ามีมาตรฐานถ้าว่าคนลาวมีมาตรฐานบ่ เฮาก็ยังบ่ฮู้เพราะยังบ่เคยได้ใช้แม่นบ่พี่น้อง ทุกคนอาจจะเคยใช้แต่ของลาวยกตัวอย่างแพบเพิ่มอย่างหยอกล้างจาน เอาจริงๆพัดแต่ข่อยใหญ่มันข่อยก็เพิ่งเห็นเขาลงในเพจในหยังนี่แหละว่ามีสินค้าลาวก็มีเนาะพวกจานล้างจอกล้างจานแพบก็มีเนาะ หลากหลายอย่างเป็นของลาวก็มีเนาะมีมือก็มีแต่เป็นหยังคือบ่เอาแบบขยายแบบ ใส่แต่ของในลาวแบบใน นะในประเทศลาวนะถ้ามันสินค้ามันมาตรฐานดีพอเนาะ ทุกวันนี้เขาเชื่อแหละคนบ้านนอกคอกนาเฮา มีสินค้าไทยเนาะสินค้าจีน สินค้าเวียด แต่ส่วนหนักๆนี่ประมาณ 70 80 90% นี่ คนลาวสิมักใส่สินค้าไทยเนาะ นับตั้งแต่รถจักรรถไทยสุดยอดเลยแหละทุกอย่างเนาะที่เป็นคนไทย ขนาดสื่อแท้โทรทัศน์แท้เฮายังเบิ่งเฮายัง ดาราไทยฮู้จักเบิดดาราลาวฮู้จักบ่ บ่ฮู้ก็เพิ่งมาฮู้วังที่มีโซเชียลนี่แหละ ก็เป็นเน็ตไอดอลแต่ที่เบิ่งในโทรทัศน์บ่มีเนาะพี่น้องเนาะเพราะหยัง เฮาฮะ การดำรงชีวิตของเฮานี่ ดำรงชีวิตขึ้นมาด้วยสินค้าไทยเนาะน้อยนักที่มีสินค้าลาวนี่เว้าความจริงนะแม่เนาะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะแม่เนาะนี่มันเป็น ความคิดของข่อยเองเนาะเป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่า ที่เฮาได้ใส่มานะบ่ได้เอามาจากทฤษฎีต่างๆเนาะเป็นความคิดล้วนๆคือข่อยเว้าแล้วมีเบิด เอาจะจับหยังโลดมีสมัยมีแต่ของไทยพี่น้อง นับตั้งแต่พู้นแหละแพบซักผ้าเป็นนอกเป็นนัว พู้นแหละจนฮอดโทรทัศน์พัดลมจนฮอด พุ่นพวกเกิบใส่พวกนั้นพวก สมัครก็มีแต่ของไทยเนาะเพราะยัง แต่ข้อยก็แต่สมมุติว่าเนาะมีแบบว่าสินค้าพวกนี้ที่แบบสินค้าแบบพวกแพ็คเพิ่มนี่ยังนี่ผลิตในลาวนะแบบถ้ามันแบบส่งเสริมเป็นของสินค้าลาวจริงๆไงคนลาวใส่นี่ข้อยก็ว่า คนลาวสิมีงานเฮ็ดหลายเนาะเนาะ บริษัทเปิดขึ้นมาคนลาวก็สิมีงานเฮ็ดหลายเนาะ บ่ถึงนะเพียงเนาะโอเคนะเพียงเนาะส่ำนี้ก็ ข้อยก็สิมาเว้าเพียงเท่านี้นะเพียงเนาะถ้าผู้ใดความคิดแตกต่างก็บ่ว่ากันเนาะแต่คอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะ แต่ความคิดของข้อยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดฮักก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel ไว้เด้อถ้าผู้ใดจะให้บ่าวนาแบบความคิดเห็นเรื่องหยังเนาะโดยส่วนตัวบ่าวนาเนาะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ